พูดถึงอีกหนึ่งการประชุมใหญ่นะคะที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยเป็นเจ้าภาพก็คือ APEC ค่ะณตอนนี้มีการ confirm แล้วนะคะว่าผู้นำของระดับโลกเนี่ยสิบห้าประเทศระดับผู้นำเบอร์หนึ่งจะเดินทางมาร่วมการประชุมทีนี้คนที่ถูกจับตามากที่สุดคือวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียล่าสุดนะคะมีการประกาศออกมาแล้วว่าเขาไม่มาค่ะ นะคะก็ไม่สมกับการรอคอยสักเท่าไหร่เพราะหลายคนก็รอนะคะว่าอยากจะให้ปูตินเนี่ยมาร่วมนั่งหัวโต๊ะร่วมกับสีจิ้นผิงแต่ว่าท้ายที่สุดออกมาบอกแล้วนะคะว่าส่งรองนายกรัฐมนตรีมาแทนนะคะกับการประชุม APEC นั่นเองซึ่งทางประเทศไทยทางการไทยก็บอกว่าไม่อยากจะให้โฟกัสนะคะว่าผู้นำคนไหนจะมาแต่อยากให้โฟกัสที่ประเด็นการประชุมซะมากกว่านะคะอันนี้คือข่าวล่าสุดค่ะจากสำนักข่าวทัสของรัสเซียมีการรายงานว่าวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียก็จะไม่เดินทางมาร่วมการประชุม APEC ที่กรุงเทพมหานครในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะคือตอนแรกเนี่ยจริงๆปูตินเนี่ยก็แสดงท่าทีว่าอยากจะมาร่วมการประชุมนะเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองในเรื่องความร่วมมือทางเศรษฐกิจแต่ว่าปูตินเขาติดปัญหาเรื่องสงครามในยูเครนตอนนี้งานยุ่งไม่มีเวลาทำให้ไม่สามารถเดินทางมาร่วมการประชุมได้นะคะส่วนใครจะเป็นตัวแทนของรัสเซียมาร่วมการประชุม APEC ทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียเปิดเผยว่าจะส่งรองนายกรัฐมนตรีอันดับที่หนึ่งค่ะคือแอนเดรเบโลซอฟเดินทางมาร่วมประชุมแทนโดยก่อนหน้านี้ไม่กี่วันปูตินเองก็เพิ่งปฏิเสธไม่เดินทางมาร่วมการประชุม จี ยี่สิบ ที่เกาะบาหลีของอินโดนีเซียเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสองการประชุมนี้ไม่มานะขณะที่ปัจจุบันนี้ค่ะรายชื่อล่าสุดยืนยันมาแล้วมีผู้นำประเทศแล้วก็เขตเศรษฐกิจจำนวน สิบห้า คนในระดับผู้นำเบอร์หนึ่งยืนยันมาเข้าร่วมการประชุม APEC โดยมีสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนเป็นผู้นำประเทศมหาอำนาจเพียงแค่ชาติเดียวนะคะที่ตอบรับการประชุมค่ะหลังจากที่ทั้งโจไบเดนแล้วก็วลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยปฏิเสธไม่มาร่วมการประชุมแล้วก็ส่งตัวแทนมา ทีนี้การประชุม APEC หลายคนก็จะจับจ้องกันว่าจะมีผู้นำคนไหนมาบ้างมาร่วมงานบ้างจริงๆแล้วค่ะทางการไทยก็บอกว่าอยากจะให้ไปสนใจเรื่องของเนื้อหาการประชุมมากกว่านะคะเพราะว่าโอกาสนี้ในโอกาสที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยคือการประชุม APEC เนี่ยคือการประชุมเกี่ยวกับการค้าเสรีในเขตเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกเพราะฉะนั้นน่ะมันมีความสำคัญต่อเรื่องปากท้องต่อเรื่อง เอส เอ็ม อี ต่อเรื่องเศรษฐกิจก็จะมีเรื่องการ ให้ความร่วมมือห่วงโซ่อุปทาน การเจรจาแลกเปลี่ยนสิ่งที่ไทยกับชาติสมาชิกต้องการจะแลกเปลี่ยนกัน เพื่อให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้ผลประโยชน์นะคะ น่าจะดีกว่าที่จะไปโฟกัสว่าใครจะมาร่วมการประชุมบ้างหรือไม่อะไรยังไง ซึ่งการประชุมครั้งหน้าก็จะมีผู้นำต่างชาติที่เห็นความสำคัญ แล้วก็อยากจะเข้ามาร่วมการประชุมมากขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็สะท้อนนัยยะบางอย่างเหมือนกัน เพราะถ้าหากว่าผู้นำชาติมหาอำนาจอย่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาไม่มาร่วมการประชุมเนี่ยการประชุม APEC เนี่ยความสัมพันธ์มันจะน้อยลงหรือเปล่า
ครับ
ในทางการเมืองโลกเขาก็อาจจะมองแบบนั้นได้นะคะ
ก็กลายเป็นว่าการประชุมครั้งนี้มีผู้นำชาติมหาอำนาจคนเดียวที่มาร่วมการประชุมคือสีจิ้นผิง
ค่ะ
คาดว่าน่าจะได้รับการสนใจจากสื่อมวลชนจากทั่วโลก เพียงแค่คนเดียวตลอดการประชุมก็ได้
ค่ะ